แตงรีสอร์ทถึงแล้วท่าแตงรีสอร์ทพี่น้องผู้เป็นไงผู้
โอ้ตัววิวงามมาลีนี่
พูนป๊าดบ่อยากอลังการเราแม่นสิมาพูตัวนี้บ่สกึมเราบ่ะ
ภูเขาเราท่วมกินดีแล้ววะนี่
อันนี้แล้ว
อืม อ่าท่า
สุดยอดสุดยอด
ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทเด้อ
อ๋อ
ผู้ทั้งหลังผู้
อ๋อรถไฟลูกกันเลย
<laughs> ลูกเราตื่นเต้นป๊าดโทลูกเรารถไฟรถไฟเราอะ โอ้โท
อืมเออนี่น้องเป็ดขี่เรือเป็ดนี่เนาะ
โอ้ยมองเขาซุมบาเตียงทองมาเที่ยวดิจือบอนี่เห็นบอในคลิปเรา
ท่าเตียง
เขาสเขาสบายเฟิร์นเนี่ยมาเที่ยวนะโอ้ สบัวนี่สุดยอดได้สบัวนี่ เดี๋ยวมาเที่ยวเบิด โอ้มันเป็นเด้ไฮไลท์ตรงนู้นตรงไอ้
เนาะ
เอื้อยเอื้อยเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี มาพามาค่ะขนาดเลิศเลิศเลิศผู้พี่น้องผู้กินข้าวใกล้ๆภูผาเลย
เอาที่ชาร์จแบตไปได้ป่ะ
บรรยากาศดีมากไปลงพี่น้อง
เอาที่ชาร์จแบตให้
น่ากระหอดพี่น้องมองบรรยากาศผู้ กินข้าวอยู่นี่พ่อผู้มันเป็น รีสอร์ทเนาะพี่น้องเนาะผู้โคตรโพผู้ จะได้ไปทางบนสะพาน บิจินาไปหาตูบนั่ง ขี่ได้ปะ ผู้ขี่เป็ดกันได้แล้ว อืม ไปพาไปนั่งกี่ตูบไปเลย แต่บางมันยังกินไง ไป สร้างรถสิกินยัง ไปตูบตอนนี้ใกล้ๆดี ไปตอนไหนเนาะไป โอ้ รีสอร์ท มันมองเลยมันมีแค่คนนอนเบื่อ เออเอสลามาพี่นาสิพาเรามา
มีวันนั้นเลยก็มีขี่กระสอบกระเซ้าอย่างเงี้ย
กระเซ้าก็มี ขี่กระเซ้าอยู่ใส่ เออขี่กระเซ้าก็มี
เขาขี่ขามมันนะ
เออขี่ขามน้ำนี้ สุดยอดสุดยอดกินยังไงนั่งต้น
ไหลได้ยางไก่
อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นั่งเศร้าเมื่อยพักผ่อนหย่อนอารมณ์อู้สุดยอดเลย โอ้ยพี่น้องไอ้เมื่อยดิ
ขี่เป็ดมันไปซื้ออันนั้นอยู่พุ่น
จะขี่เป็ดไว้พาไปขี่
ขี่บ่เป็ดนะ
ให้ผัวเป็นคนปั่นเออ
นี่ขี่เป็ดหมอนี่
เออนั่งนั่งกินกินข้าวกัน กินน้ำหิวข้าวเรียกกินข้าวเออเพิ่นก่อนเออ เออกินข้าวแล้ว
กินแล้วบริยากได้
เอาดูเมนูค่ะเปียว มาพี่กินมาพี่ กินมาพี่เมนูค่ะ
อู้ตังอันนี้จะตังนะ
สุพรรณสองคนกินขึ้นสิกินแล้วบอกเขากินได้กระบะบอก
นั่งแหละ
เจ้าเจ้านะ
นั่งไม่กินแล้ว
เอาเครื่องมาถิ่มขึ้นนะเว้ยบ่ได้กินนะ
หิวกันเชียว
นี่เขาจะเอาเลย
กินอยู่เขาเขาก็กินยำมากินที่ข้าว หิวกันเชียวไม่ได้กิน
ลายอันแรกนี่เนาะได้ได้เดี๋ยวก่อนนะที่เพชรได้แล้ว
ฮะ
โอ้ยนี่ไงมาก
ยัง
ไปขี่เป็ด มีกระเป๋า
เปิ้ลว่าแต่ละปูมาอันนี้
อืม
เสียบเลยเนี่ย
ตามปูมา จักเบิดพี่น้องจักเบิด
เคยกินกินบ่
กินจีน่าตำมะฮุ่งเด้อ เอาเพชรผู้ที่กิน
ตารางมัน
นั่งกี่คนสวย เมนูได้อันแท้นี่
ดูก่อน
กินจีน่า
แต่เมนูอันนี้
ยังอันนี้ ลาบยังอันนี้
ลาบหมู ก้อยปลาเคิง
ก้อยปลาเคิงเอาก้อยปลาเคิง แล้วก็เอา ตำเอาเลยเนาะ
ตำมาได้ตำ
บัวกินอะไรบ่กิน
แต่แต่จะลงตอนนี้
อืม ทางเด้อคลำยังคลำยังเอ้ยเราสอนเราบอกเพราะมันบ่ได้อันนี้
กระลำลายเลย
เออกินตำใจปากบ่ได้
กำลังแบบว่าได้กินแบบตัวอย่างเนาะ
เอาข้าวผัดกุ้งก็ได้เบิดนะ
ก็เผ็ดเขาผัดอันนี้แต่เขาผัดปลาหมึกเลยนะ
เอาปลาหมึกก็ได้
เอาเอาข้าวต้ม
เอาข้าวเหนียว
เป็นกาแฟขอเข้ามาเป็นที่ระลึก
อยู่นะคะ
เออเอาจานใหญ่เลยก็ได้ ข้าวเจ้ามีบ่ สิกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่มีมันเบิดแหละ มีแต่กระเจี๊ยบ
ข้าวเหนียวเรามีอยู่
เขากินแล้ว
ข้าวเหนียวยังไม่ได้ในรถเลยนะ นี่ข้าวเหนียวอยู่น้ำมันพอจะมี ตำข้าวเจ้าอันไหนเอาไป
อืม
อียังไง
ปิ้งปลา ปิ้งปลายังไงนี่
เพราะปลานิ่ม มันมีแบบปลาปิ้งและกาแบบซุปผักจ้ะ แบบปลาปิ้งบ่มีซุปผัก
ปลาบ่มีสุดผัก
ตำกับปูม่าตำปลาหมึกใช่ไหมกุ้ง เนี่ยใช่
แล้วกินได้บ่เป็นไง
โต้ข้าวเจ้าอันเอาเลยบ่
แต่ปลาปิ้งนะร้านนี้นะ
เออเอาปลาปิ้งปลานิลบ่มีผัก
ปลามันนั่นเลยเนาะว่าเอาตัวถอดเอาตัวปีก
เออเอาสักหน่อยละซาเอาก่อน
เครื่องถอดโต้ข้าวเจ้าอันเอาบ่
ปิ้งปะ
ข้าวเจ้า เอาบ่
เอาอยู่เอาอยู่
อันนั้นเอา
เอาหมอหนึ่งเลยบ่
หมอน้อยหรือหมอใหญ่
มันมีแบบ มันมีแบบเป็นหมอแล้วก็เป็นจาน
เป็นหมออะไร
ห้าสิบ
เออเอาหมอก็ได้ มีกาแฟสดอยู่บ่
แม่ก็บรรยากาศ
เป็นกาแฟสดแม่นบ่
อันนั้น เขียนไว้
อันนี้นะพวกนี้
บรรยากาศแท้แม่
พวกกับอันนี้กาแฟลาเต้อย่างนี้กาแฟพวกนี้เป็นเป็นกาแฟสดแม่นบ่
ลาเต้คนบ่นั่น
เย็นอยู่ไหม
ลาเต้นั่นจะ วันเขาเขียนไปเลยยังแมนเมื่อไหร่เอา
คาปูชิโน่เย็นหวานหน่อยไหมเนี่ย เย็นหวานหน่อย
เย็น
ฮะ
จองสำนันก่อน
มันมีสิ่งสั่งยังมีหมดแล้วคูซิโน่นะจอกหนึ่งบ่
ยันกินบ่เบิด
ปลาคนขี้เป็ดนะ
แม่น
กาแฟอยู่แถวนี้อยู่ปะ
ดูขี้เป็ด
อยู่ห่างข้างหลังเขาขี่ก็ได้เป็ดอ่ะมีแต่
พี่จะเอายัง เอาสั่งไหม
ไม่กาแฟอันตรงนี้น่ะ
ไปหาแล้วก็ซื้อปีน้ำเขา
กาแฟอยู่ในนี่บ่ที่จะเห็ดมานี่เขาก็ซื้อเอาอะไรไปเอาสำนันแหละไป กินไปจังสั่งคือสิบ่เบิดสั่งหลายแต่ผู้พามา วิวปูสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีมาก
เคยมาแล้วตัวหนึ่งพี่จีน่าไปไปถ่ายรูปบนครัวบนอย่างงาม
แม่เป็นนางแพ้นะไม่ใช่บ้านเลย
แบตมันเบิด
ฮะ
สั่งแบบมีตำมะคุงหนึ่งก่อยปลาเคิงหนึ่งข้าวผัดปลาหมึกจานใหญ่หนึ่ง
แมน
ปลาปีกบ่มีซุปผักหนึ่งข้าวเจ้าหม้อหนึ่งแต่กาคาปูชิโน่เย็นจอกหนึ่ง
แมน
จาน
ถวยใส่อะไรจานรองหน่อยกิโล
จานใส่อยู่จานนะบ่วงนะ
เดี๋ยวนะบ่วง
เพื่อจะได้มาพี่ขับรถสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไม่ได้มาง่ายเด้
บอกกันมามือนี้แหละทำไมยังเมื่อต้องสุดที่
อืม
ทำไมอะไรมาแม่นี่แม่สวนพักไปทาง
ไปได้บัวเมื่อยบ่
เมื่อยบ่ เขาปวดเป็นครั้งผิวมันเป็นอะไร
เนาะแห้งเนาะ
นะ เอาเอา
แห้งไปสิเนาะแห้งเลยเนาะ
แม่น
อันนี้ใส่เลือดเมื่อไป ก็ได้เนี่ยตรงหนึ่ง
ต้องได้ซักยากระตุ้นเลือดนะ
อืม โอ้
เข็มหนึ่ง
ยนางหิวขอแห้งบาด
เข็มหนึ่งสองแสนปลายยากระตุ้นเลือดยาไม่ได้ซัก
บอมันสูตรมา
ทำไมก็เอ้ย
เข็มละที่สองแสน สองแสนสามอยู่ในโรงหมอนี่สองแสนสามสิบเอ็ดพัน
สัก ยากระตุ้นเลือดบอก
แม่ ยาไม่ได้ซักกับทีละเทื่อ
อืม
เพราะว่าถ้าขาเลือดอะไรยางบ่อยากได้อะไร
อืม
ลอยบ่ขาบ่แขนมันบ่
นี่มันก็มักเมื่อยคือกัน
บ่
อืม
รู้สึกแต่แต่ว่าคันว่าบ่ท้องบ่ใหญ่นะไปได้การที่ผ่านมาก็ว่าท้องใหญ่นะมันไปบ่ได้นำท้อง
เพราะว่าพวกนี้ขาดเลือด
เออ
ครอบครัวอันบ่ได้ขาต้องซักยาเลยทีหนึ่งสองเข็ม
กินให้นี้กาแฟนั่น
เออ
ซักยากระตุ้นเลือดแม่นเลยเนาะ โอ้ยเบิดหลายบ่ความซื้อจักเอาเงินน้ำคำมันจะทางไหนขายกุดขายหมดนี่
เจ้าฮะเออบัดเงินเท่าไรเพื่อเราเบิดนะ
เพราะว่าซื้อรถ
เป็นของเก็บเลยนะ
ตะกี้ซื้อรถฟอร์จูเนอร์ก็ยังได้
ป้าเจ้าฮะ
หากบ่เคยมีเงินแม้ว่าเป็นก่อนเป็นมิตรว่าโอ้ย บอกความซื้ออะไรมีเงินซ้ำ สี่ห้าสิบบาทนี่เลิกปุ๊บเข้ามาได้ไหนบ่แม่นว่า
มันเบิดเลยเนาะ
โอ้แต่แถวนี้
เอาเอา
แต่แถวนี้เขาไม่มีทุ่งนานะ เขาไม่ได้ปลูกข้าวนะ
ว่าไงพี่จีน่าแล้วพัวเราเป็นซื้อรถฟอร์จูเนอร์เลยครับหนึ่งเรา
ได้ไหนหยุดหยุดบ่แล้วอยู่ไทยแพงเข้าไปฟอกเทื่อหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เดือนหนึ่งสามหมื่นคุณมาว่าหมื่นนะ
รออันข้าวผัดอีกแป๊บนึง มันจะมีข้าวผัดจานใหญ่อยู่
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอา จังสี่จังสี่แต่บ่ได้แล้วพวกรถจักรต้องได้กะล่ำกินปลา มันเรียนให้เฮาตาสมองเอา
เอามาดูไม่ถูกฮะเรื่อง เอาแม่ตะเกียบมายายดู
ยายใส่จานนะใส่จานนะบ่วงกัน
อาจารย์อีกลูก
จานนะครับ
ตำหุงมาก่อน
ไป
จาน
จานเป่าเลยดินดอนตอนยาม
เออ
โอ้กระดีมีสมบัติแห่งหาย
ครับบัดเราสิเบิดแล้วบ่ได้ยากของเราเป็นหัวใจเด้
อืม
เออเป็นหัวใจคิวเลยเนาะ
พังไม่เคยแล้วอ่ะมันจะกินตำแกปากได้เลยเหรอ
โอ้ยตามบ่ได้ได้เฮาอยู่ยากเฮาคักเฮาเค็งนะมีแต่ว่าดีแล้วก็ให้กินเท่าละน้อยแล้วก็แนวมันมีวิตามินก็บ่ให้กิน
อืม
มันเห็นมาไขลังเราทำงานนะ
เขากินอิ่มเต็มที่เลยครับเพื่อมันสิย่อยได้เนาะ
เขามาไขลังเราบ่ทำงาน
นั่งอันนี้มัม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 ถ้าเบิ่งภาษีเนี่ย
เฮ้ยบ่ต้องมัมเลยเด้
ของน้องกึ่มยังไม่ได้อยู่
เติบเลย
อพลังได้
จะตามใจปากคนธรรมดาไปเลยเนาะ
อาจารย์ให้หน่อยลูกอาจารย์ให้หน่อย
อืมพวกพวกปีหนึ่งสองเดือนบ่กะลำปานใดของกินนะไปฟอกออกในมือ มือเฮาสิไปฟอกเฮาสามารถกินได้ถ้าเฮาบ่เมื่อยบ่หยังเฮากินได้ พวกเป็นอันนี้มักขาดเลือดเด็ก
ขาดเลือดต้องทานโนทีโฟริก ต้องทานโนทีโฟริก
ถ้านั้นยังบ่ขึ้นต้องได้ซักอีกพวกอันนี้ ที่ได้ก็กินละเค็มมันได้ช่วยเฮา
เอาเลย ก็ได้สิว่าก็ได้พี่น้องเอฟซีไทยตั้งสิว่าเขาจะเนื้ออยู่ลาวคันหนึ่งใช้ซื้อเด็กเขาจะเนื้อในคันหนึ่งจะพวน
ไปซื้อป้ายอยู่นี่
สองล้านกว่าบาทเป็นบาทเนาะ รถรถรถฟอร์จูเนอร์จะเป็นลาวแพงได้พี่น้องไอ้แพงกูอยู่ไทยเลย
เขาบ่รู้แล้วว่าเฮาบ่ได้เพราะว่า เฮานั่นหลังจากที่ว่าอยู่ในโรงหมอแล้วจะซื้อยาซื้อนี่มามาซักแล้วบำรุงผิวแล้วคนนี้ผิวแห้ง
อืม
ก็เป็นไง จะซื้อยาอยู่ข้างนอกบ่แม่นสิว่าไปฟอกเขาก็เอาขาดเลือดออกซื่อๆไปฟอก
อืม เออ แม่จังอยู่ในโดนน่ะเนาะ
ต้องบำรุงเนาะ เราเป็นหัวใจเราบ่เสียอันนี้เราเป็นหัวใจ แล้วดีๆอยู่แล้วไปลินไปเที่ยวอยู่
อืม
เราก็ไป
แล้วแล้วเป็นพนักงานประกวดจ้ะน่ะ
เราเป็นพนักงานเราหาพักผ่อนแล้ว
อืม
เราบำนาญเราโซ่นี่แหละก็เลยพักผ่อน
อืม
บำนาญ เพื่อนคนน่ะ
โอ้ย
บำนาญได้ปีปลาย
ดูเจ็ดปีนะถือว่าสมควรนะ
โอ้ยอยู่ได้เล็กกูฟอกก่อนเราก็ยังอ่ะสิบสี่สิบห้าปี แต่ได้มาไปฟอกปกติ นี่ก็เราฟอกแล้วโยกอะไรตีนมือเลย
อืม
เพราะเขาดึงหนามออก
อืม
อ้าวท้องเร็วน่ะ
ยัง
ผิวก็ดีขึ้นเลยเนาะ
ใช่เพราะมันต้องมียาบำรุงผิวเลย ถ้าน้ำมันน้ำนั่น
มันจะมาแห้งเนาะ
เออมันจะหมอยผิวแห้งคนที่ผิวแห้ง
มันจะมันมามันจะชุ่ม
ต้องใส่บีบีออยยังดีแนวถ้าถ้าผิวนางน้ำท่าน้ำผิวนำนะก็จะไม่เห็นผิวแห้ง
อืม เป็นยังก็เป็นอย่างสี่คนคนเป็นอย่างนี้
อ้าวของมาไขลางมันบ่ทำงานระบบเลือดยังมันกระบอนนี่ยังบ่ได้ปกติคือ
แบกแรงมาทำงานเนาะ ก็เลยแข็งเนาะ
น้ำมันบ่ไปทั่วเนาะมันอยู่วังเก่านะ
มันมันบ่ครับเลยนะไขลางมันบ่ครับ
สั่นไปอยู่ในท้องน้ำเนาะมันบ่คักเลย ที่นั่งเฮามันไปว่าน้ำบ่ทั่วมันก็แห้ง
เวลาไปฟอกเวลาไปฟอกเขาจะดึงน้ำออกจากปอดก็ได้ดึงน้ำออกจากร่างกายเขาบ่ได้
ออกก่อนเนาะแล้วก็
มันมันบวม
บวมแล้วก็เราบ่ได้ฟอก
อืม
ทางเอา
ต้องตักเอา
นางบัวเจ้า
พอแล้ว
ถ้ามา
ไปกินซุ่มสี่ซุ่มห้า
มันหลายอย่างเนาะ
คุณตีซุ่มหาบ่ได้ได้ปวดไขลังมันอันนี้
อืม เราต้อง
ข้าวผัดมาแล้ว
รักษาสุขภาพเรา
พอจะกินกับไปแล้วมันบ่สามารถขับได้เด้เนาะ
แม่น
ข้าวผัดมา กินไหมพี่จีน่า
บ่ครับขาดเบื่อออก
มันคลายเครื่องไปเลยฮะ
กินแล้วนะกินแล้ว
ขาปลาบัว
กินเขากับ
อืม
กินรสเยอะ
กินกับถั่ว
เยอะแล้วตำมะฮุงนี่
น้ำปลา
กินไหมเอ้ยกินไหมไหม
ไปแล้ว
กินเบิ้ง
อืมโอ้เกิดจะมาเนาะ
แต่
อื้อหือ
เป็นอะไร
เกิดจะมา
ที่
บัดตาย
แซ่บอ่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บลืมผัวนัวลืมจิกพี่จีน่าวะ เป็นไงพี่
อืม
นัวยังคักเลยแปลกเนาะ สุดยอด
เปิดขีดปลาหมึกไปฮะ
เผ็ดเนาะ อ้าว
โอ้ย
อ้าวมันก็ตำหูไม่ใช่แล้ว
ขีดมาตำหงมาพี่ ขีดปลาหมึกไปฮะ เนาะ
โอ้ย เสียงเพลงก็ดังดัง
อืม
เฮ้ยห่วง
พูดอะไรบางเมื่อมันสิในมันก็จะกระทิ้งไปของมันมา
เบิดบ่บ่เบิดจ้า
เปิดห้างหัวเขานี่
พอเห็นคนป่วยเขายังเมื่อยถ้าเป็นอะไรเขาเห็นอีบัวเขายังอุ้ยเมื่อยกลาง ใจสิขาดน้ำเหมือนเราเห็นเห็นแล้วเมื่อยน้ำเนาะ
บวงเอาไว้บวงไว้
ตะกี้ยังนั่งไปเลยเลยเด็กนี่ยังไงโดน
บ่ได้ขับอันนี้ขับถองตรงได้จูบออกนะ
อืม
แล้วก็จูบออก
อันนี้ฮะ
ขึ้นมาพี่จานจานข้าวผัดขึ้นมา
ฮะก็สิกินยาไม่ไทยเนี่ยสักยาหน่อยดิ
อืมขึ้นข้าว
มันยังบ่เบิดฤทธิ์
มันมียาบำรุงหมดไขลังนำ
แม่นบ่
ขึ้นก่อนขึ้นมาพี่
แม่น แค่หนึ่งประมาณสองแสนกว่า
อาจารย์มันก็ใกล้ครับ
อืม
เบิดคือจานมันเข้าไปเนี่ยที่จะจานแล้ว
เอา ใครหมอบ่สั่งเขากินได้นะ
เราซื้อมากินเองหมอเขาบ่นี่เขาดอกแบบว่าเขาอยากเขาบ่มีเงินว่าวันนี้ซะ
อืม
เขามีเงื่อนไขอันนั้นเขาอันนี้
บ้านเฮาเนาะ
เขาซื้อมาเขาพยายามมัน
อืม
เพราะว่า เนี่ยมันแพงแพงเขาบ่แนะนำมาหรอกื
อ ม
โลกมัน ยาบำรุงผิวหยังคือกันเขาบ่แนะนำมาหรอกมีแต่เป็นแต่ว่าเขาไปถามเขา
อืม อืม
ทีนี้เราก็จังแนะนำเขา
แม่นแล้วเนาะ
เนี่ยมันหมดเงินนี่ค่ะ
อืม
แต่แต่ไปฟอกซื่อๆคือพวกเรานี่แห้งบังกะซื้อ
ถอกมาได้ครับ
น้ำสโลมกะซื้อ
อืม ซื้อทุกอย่าง
ทิศหนึ่งสองล้านปลายเบิ่งอันนี้นี่
อืม
ถ้ามีนางไปฟอกอยู่ปากเซ่เพิ่นจัก ตื่นแต่เช้าไปเนาะโอ้ยจะมาทรมาน ไปแล้วไปเสียค่าฟอกค่ายังไงทิศหนึ่งสองล้านปลายสองล้านปลายน้องเงินน้อง
บ้านเฮาพอกลายเบื่อ
หลาย
อืม
ขาย
หลายเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เบิดหลายแหละเพราะว่าเขาก็บ่ไปฟอกเนาะมันได้เสียเงินยังไงเขาบ่ไปฟอก
อืม อืม
บ่มีประกันชีวิตเนาะ
นี่มันก็บ่สูง
เขาเลยบ่ไปบ่ไป บ้านธรรมชาติ
ป้าไปทำ มีแต่ครอบครัวแหละเพิ่นบ่ได้คาดไปฟอก
เพิ่นมีแน่บ่น่ะ
ฮะ
ครอบครัวเอ้ย จังเลยพ่อหามีเงินไงบ่วะ
บ่ เงินเดือนรู้ว่าเงินเดือนพนักงานมันสิเฮ็ดจังได๋มันจำเป็นเลย
บ่อยากตายเนาะ
นั่งบ่อยากตายก็ยังว่าขายเบิดเลยขายกุดขายหมดสิมีหยัง
แม่นแม่น
บ่มีมันก็ต้องเฮาสินั่งเบิ่งกันซื่อๆมันก็บ่เป็น
ครับเสียชีวิตเนาะ
มีหาหกหมื่น มีใครได้เพิ่มฮะผู้ใหญ่บ่โอนเงินมาซอยก็ตายแล้ว ใจขา
นี่เด้ เป็นหยังดอกเฮาก็ต้องได้ทำใจแหล้วเนาะคิดว่ามีไผอยู่นะ ไผก็สิไปจุดนั้นคือกันแต่ว่าเฮาก็ต้อง
สิ่งสำคัญนะคือเราอะเราคาราบกิน อันนี้ตามใจปาก
คาร่ำเฮาสิอยากตามใจเฮาบ่ได้ คาร่ำบักพริกผักกาดของกินสิก็ยังบ่ให้ใส่เด้
เจ้า อืม
ถ้าอยาก
กินเพอตอนนี้เขาบอกกินตอนเพอแบบบดตอนสิ้นกันไปเลย
น้ำเนี่ยก็บ่อยากให้กินเด้บ่อยากกินหลายนะ
เขาไว้สดน้ำมันเขาให้กินตอนตอนเพอเด้อเขาว่า เขาก็ลืมกำกับน้ำซาว่าเออบัดกินเบิดแล้วว่ะเขาถามว่าเอ้าสิ้นตอนสิ้นมึงกินบ่บัวว่ะถามเพิ่น
เป็นไปเลย
เบิดแล้วว่ะโอ้โหว่ะ พ่อกับแม่ก็ไปเด้อลูกเนาะ
ไม่เรื่องของบ้าบาเลย
ไอ้ที่บอกพ่อแม่ว่าเอออย่ากินเด้อสิเจ้าก็ต้องบอกมัน
นี่เรากินได้เหรอ
ไม่ได้เลย
ปีกไก่
ได้ยังไง
บ่ให้กินหนังอีก ย่านไขมันขึ้น
กินแต่สิ้นมันขาวๆนั่น
ผักกับผักกาดขาวเอาไปลวกกิน
อืม
ดอกผักอย่ากินเด้อ
ดอกพักกินไปเนาะ
ประเภทดอกทุกชนิด
อืมต้องไงเราอ่ะ
มันมีวิตามินสูง ได้บ่แม่นหวาน
ว่าเป็นเป็นมาก่อน มันหัวอะไรควรกินอะไรบ่ควรกิน
บ่ฮู้จักผู้เพิ่นเป็นนะเนาะเฮาหาก็เป็นเฮาก็
ให้เรา
เขาบอกเขาลำแห่งไปไว้นะ
บ่ฮู้
เอายาวิตามินนำเราก็ได้
เออเนาะ
วิตามิน
แบบว่าจักแบบว่านั่นเนาะยาวิตามินก็
วิตามินยากระตุ้นเลือด
อืม
เป็นนั่นดอก
อันนี้หมอก็ยังบริหารไม่เจ้าคันเป็นแล้วก็มาใหม่
เขาบ่นานให้เราก็หูว่าเขาบ่มีเงินแหละของเนี่ยมันหมดเงิน
แมน อยู่ไทยอ่ะ
พยายามไปถามแขกถามหมอ ตะกี้ก็ ที่ยวไปไทยอันห้องหมออันนั้นดิ ยังมันพติด
อ่า
เที่ยวไปหมดแหละ
พวกปีได้อยู่ไทยน่ะ
ไปแล้วไปเบิ่งมัน บ่ไหวแล้วแล้วไปเบียดมัน
น้ำถึงมาก่อนเอาเอ๊ะ
เจ้าฮะ
ไปเบียดแล้วไปไทยเขาบ่ทันให้ฟ้องเรา มีแต่ไปต่อยาต่อยา นี่ตัดสินใจไปเบียดไปเบียดเบียดมีแต่ว่าให้ฟอก มาตอนนั้นจะมาฟอกมันนี่เลือดแล้วมันก็รูดรูดลงเลย
ถ้าเราบ่พอกเจ้าสิบ่เป็นหยังเนาะ
ว่ามันไม่ได้
มันฮอดขันบ่
หอดกันสุดท้ายแล้วยางจนบ่เป็น
อืม
เลือดแล้วรูดลงเลยก็ไปเติมเลือด สี่ถุง
แสดงว่าเราหนักแฮงเนาะ
โอ้ยนักแฮง
นี่นี่มันหกผมนะว่าใช่ถ้าเป็นไม้
พบผมจะส่งนะ เพิ่มเลือด
ถ้าเป็นไม้ได้หกจะผมได้ใช่
อ้าว
เลือด
ต้มไข่ขาวนะ
รุ่นไปอันมาไปมุกนี่ก็ใส่ถุงหนึ่งเพิ่ม
ต้มไข่ขาวน้ำ
แต่เพิ่นให้บำรุงแต่ไข่ขาว ไข่ขาว
กินเด้อกวด
กินกับน้ำแบบน้ำเข่าน้ำอุ่น
เออเฮาเฮาต้มข้าวแล้วเอาน้ำข้าวน้ำร้อนๆนี่แหละมา
อืม เวลามัน อืม
ห้องจะยังอีกตัว
แล้วมาตีไข่
ลาบปลาเคิงมาเด้อ
หนึ่งไปนะ
อืม
ตัวนี้ไปทางไหน
เว็บไปเรียนตายกัน
ปลาไม่ขึ้น
เอาปลามาตัวหนึ่ง
เออนั่นหาหาในห้องนั่นน่ะ
เออมาตัวใหญ่
นี่ได้เอาข้าวอันนี้ออกนี่เอาข้าวอันนี้ออกเอากวดออก
เออควรจะขางแล้วค่ะ ควรจะขางแล้วปลาจะขาง
แล้วก็เอาปลาทหาร
หาห้องจ้ะ
มีแต่คนมีเงินเนี่ยมานั่งกินอาหารในเนาะแหละ
มาเที่ยวจ้ะบางคนก็มีบางคนก็บ่มีมีเงินก็มาให้อยู่มาหลิน
บ่
มาดิดมาเที่ยวเนาะ
ส่วนแรกก็สิมีแล้วมันมึงอาหารมันก็บ่จะถึก
โอเค
อือ
อืม
คันคนบ่มีเงินแน่ก็บ่ได้มามาลิดมากินมาเที่ยวเนาะ
มาจน มาจนเงินเงินมาหลาย
อันนี้ก็ทำบ่ได้เออสลามาทำมาก็บ่ได้มาซ้ำ
พวกกินลาย
กินข้าว
กินน้อย
แคมรีสอร์ทฟังเพลงโอ้ยบรรยากาศดีมาเด้อสลาเอ้ย
มันเค็มเด้ กินกินพวกแบบว่านั่น
จีออกปลาจีกนางมันออกหั่นน่ะอย่ากินเด้ออันเค็มๆมันจะกินได้เด็ดขาดได้
ต้องกินอันที่ เออต้องกินที่มันนั่น
กินมันมา
เอาไปพี่กินเอาผม
กะล่ำเลย
กินแบบน้อย
พอได้อยู่พอได้ยืดได้อยู่
เออ
พอได้ต่ออยู่ว่าไงจ๊ะ
แม่น
มาเด้อพี่น้องกินข้าวไปทุกคน มาแต่ละอย่างกับอาหารกับเดี๋ยวพอดีอิ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินไหมเอ้ยกินไหม
เพราะว่ากินเขา อันนั้น คือว่า
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวเพิ่นนั่งบอกซาบัวนำวิธีดูแลตัวเองเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นมาลิดนำ ชีวิตเฮาถ้าเฮาบ่ดูแลบ่ฮักตัวเองก็บ่มีไผฮักเฮาเฮากินได้ยึดตามใจปากแต่มื้อใดมื้อหนึ่งมัน
จะเฮาเลยหาเขาเอง
มันก็เป็นผัวก็ก็บอกว่าให้
สุขภาพของตัวเองเนาะ
ก็แกะไอ้ให้เมียแน่มือจับแต่จะก็กินแต่ก็เค็มเด้นี่มันบ่เป็นอันนั้นได้สิบอกให้
จับที่มันนี่ให้มัน
เฮารักษาสุขภาพเฮาเอง
จะได้กลับมาสู่มามาสูตร
ตักเอาลูก
บ่กินรสบ่ยากดอกพี่จีน่าเราบ่ยากดอก
อาหาร
จีน่าเยอะเลย
นี่ตัวนี้
เออบ่ยากหรอกให้เรากินก่อนนั้น
แม่น
ตักให้เพิ่นไปก่อนนะ
แต่พยายามจะกินเด้ออันนี้เค็มๆนี่บัวเก็บบอกยากได้เออกินแล้วกินแล้วแกะให้เลยผัวก็บอกยากความ
เออเอาบวงนี่ส่วนเอาบัว
พวงไงตัก
มันมีเกลือมีซีอิ๊วมี
เออ
พวงตักเอาจิ้มใส่ถ้วยอ่ะ
น้ำปลามีซอส
ปกติเพิ่นสิให้กินแต่จืดเด้
เออ เออใส่ถ้วยอ่ะ
บัวบ่ได้นำกับ
อืม
เออกินมาเนี่ย
เอาก็พยายามกินนี่ละ
กินไหมแม่
กินมาเนี่ย
เออ
เยี่ยมไหมเอ้ย
มาเยอะเอานี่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 เอา
มันสิแซ่บแต่มาเฮาอยู่บ่เนาะ
ป่าบ่
อืม
เขาน่ะขั้นแขวเขาน่ะขั้นเขาเดี๋ยวเบา บอกยากเขาบอกเลยได้บอก
แต่ครอบครัวเฮาใจดีแล้วเราถูกเราไปหา
อืมอืม
เขาเห็นครอบครัวหมู่ว่า หายเมียหายแต่ว่า
เอากระดาษไปนะ
แต่เราบ่เราเราใจดี
อ๋อแข มลิปลานี่บัว
เอากินไป เข้มแห้งยังบ่กินได้แล้วบ่ได้เออ
บ่ได้บ่ได้ บ่กินบ่กิน
เอากินแต่ข้าวตักกินแต่ข้าวค่ะ
เค็มแห้งกะลิ แม่นตักเขาจะลองซิมเบิ่ง
ตักกินข้าว
จะลองซิมเบิ่ง
เข้มแห้งนี่กับพวกเกลือเด้
ป้า
กระโปงเกลืออะไร
พอดีตายเลยกินไปนี่
กินข้าวฮะพ่อนั่นเด้อตักกินข้าวฮะนะย่า
เข้มไปเลย
บ่กินเด้อบ่กินเด้อ
เขาเอือกเข้มเนาะ
เอาปลาปลาย่างเหรอ
แม่นพอกินข้าวบ่ได้รถกินบ่กินดอก
เข้มไปเลยเข้มไปเลย
เปลี่ยนใหม่ให้ เอาอะไรให้
บ่เป็นหยังเรากินแหละกินในรถน่ะ
บ่กินนี่แกนั่นแหละ
เรากินในรถเรากินนี่ฮะ
เอาหมูยองมากิน
เจ้าจะไปเซเว่นไปซื้อข้าวต้มให้ข้าวต้มปลาในเซเว่น
บ่ตักกินข้าวนั่นน่ะ
กินบ่ได้เค็มแห้งเลยเนาะป้าข้าจะเอาซีมก่อน
ปลาเอือก
กินไปดิพอดีมันตุยเลย
ปลานี่มัน น้ำเกลือมลงเด้
เรายังไม่ได้กินตอนจ้ะ
เอือกบ่แห้งเนาะ
พี่กินหน้าซีมึงบ่ซื้อเฮา
เรายังไม่ได้กินตอนไป
กินแล้ว
อยากเป็นเพื่อนมาหนึ่งแล้วบ่
เนี่ยเอือกเลยเนาะ
ไม่มีบ่ได้
เข่าที่เนื้อขนาดนี้เนี่ย
เค็มสุดๆเลยบ่ว่าแต่ว่า บ่เค็มธรรมดานี่เค็มสุดๆอืม
มันไม่ได้หวานเหมือนปลาแม่น้ำโขงเราเนาะ
ปลานี่ไม่เข้มนะ
บ่ฮะชื่อฮะจะมือปิ้งธรรมชาติเฮาเด้
แต่คือปลาบ่สดเนี่ย
ปลานี่ไม่เข้มเลยปลาเนี่ยปลามันปีกเอามาทำอะไรใส่เนาะปลาเลี้ยงเอง
เอามาขานี่ เราไม่ใส่เด้
ปิ้งเองไม่ได้ใส่เกลือวะ ไม่ได้ใส่อย่างไร
ไม่ได้เข้มอะไร ใส่ใส่น้อยหนึ่งนี่บ่ใส่มัน
อืมไม่ใส่ได้กับเฮาอยู่บ้านเฮานะ
ไม่ได้เกลือ
อืม
ใส่ใส่ก็ใส่กันแล้ว
ปิ้งอยู่เรือนไม่ได้ใส่มัน ปิ้งล่าเนี่ย
กินในร้านก็เหม็นข้าวโพอยู่แล้ว
เราเคยกินไปนั่นแหละแต่เหิงเนี่ย แซ่บอยู่
เราต้องปรับเอาชีวิตเฮา
มันจะใส่ก็อยากเข้มเด้อ
อะไรอยู่นาน
ความไม่ได้ถือไม่อยากเข้มมา
ไม่เอาชื่อนะ
ข้าวยังเหลืออยู่นะใครจะเอาอีก
เป็นประเภทพวกมันก็ยังกินบ่ได้แล้ว
มันบอก
อืมก็นมันได้คืนเลยทั้งขาดทั้งโพแทสเซียมมัน
อืม แม่นโพแทสเซียมมันขึ้นมัน
แห้งอยู่เนี่ย
อ่ะเอาไปเอา
ธาตุยังเกินเกินเกลือแร่เนาะ
ขาแข็งยังลอยไปเบิดโอ้พาแล้วไปนอนหมอไปติดแล้วก็ใส่ยาให้
ข้างในรอนะ
เนี่ยน่าบ่อย อ่าอิ่มละ
อืมอิ่มแล้วบัดนี้
ใบน้ำแน่กลางค่ำกลางคืนก็ได้เราสิอยู่สินอนเนาะเฮ็ดได้
ไหวอยู่เพิ่นข่าวบทเพิ่นให้ข่าวบท
ไปน้ำได้ก็ดีแล้วต้องนับถือ
คันบ่ข่าว บ่ข่าว แห้งบ่ข่าวไปโดนแล้ว อันนี้ แต่กี้นอนยังมีแต่จนเหลือจนไหลเอาไปได้ตะกี้นี่ อันสารวัตรแหละก็น่าปงบอกค่ะ
อืมออกไปใส่หน้าปง
อืม
ไปเลย
เอากินข้าวแล้วมันอะไรกินเนาะ
อืม
กินยาเนาะกินข้าวแล้วก็กินยาเด้
กินแล้วในรถเขาจะทำให้กิน ตักที่เขาเจ้าคนเดียว
มีแต่เอาเขาได้ไปตัวอะไรกิน
ตั้งแต่เมื่อตอนป่าเลย
เอาเอาไปเอาไปเอา
เอาเอาปลาออกเอาข้าวใส่ถุงไปกิน
เออแล้วออกไหม
ตอนป่ามาทาง
ออกคนแล้วออก
เนี่ย
เอาปลาตะข่าวใส่ไว้ใส่กินไปจากกินในรถนะ
เออมันอยากกินนะครับกินแต่ปลาเขาจะไม่กินยา
อย่างยังได้กินยำนั้น
แม่นบ่ต้องบ่ต้องนั่น
มะขามอย่ากินเด้อมะขามน่ะพิษแต่เดียวเลย
แม่นบ่เอ้ย
แน่
ตั้งในระบอก
ถามฮะ
มะขามสุกพิษแต่พิษว่า
อืม
เออ มีเกลือแร่ลายเนาะ
ก็บ่รู้ว่ามัน แต่คนดีๆเขากินยังอย่าเก็บหก
เออ
เขาไม่ได้กินมะขามมะขามกล้วยน้ำ
แม่นแม่
อืมมากล้วยกินได้กับสลัดก็บอกกิน
กล้วยน้ำบ่ได้แท้
เราเช็ดมาจากอเมริกาเราบ่อยกินได้หรอ
ๆกินได้บางแอปเปิ้ลมากระทัน
แม่น
ออกตอนปลา
มานั่นน่ะ
เข้มไทยเข้มมา
ถ้าเกลือมันไหล
เข้มจะมาเขาคืนค่ะ
เขาเอือก
แต่เกลือ
กูก็จะเป็นไตเพื่ออะไรกูกินแบบนี้วะ
ไม่เป็นหรอก
แต่เรานะถ้ากินแบบนี้ทุกวันนะตาย เป็น <laughs> คือกันไหน เราอาจจะเป็น
ไปทางไหนกันเนี่ยอยู่เรือนบ่มีคน
คนเป็นไตเนี่ยคนที่ว่า ตั้งมาคารังไปอย่างดีไปเลยนะแต่ก็เลยเป็นเลยเนาะ
กันนะกำลังแดงตั้งต้องบ่ได้ นี่ได้ตื่นเช้ามาก็
เพิ่นส่วนไป ย่างผู้อยู่ครัว
นี่อยู่กว่า
ข้าวเปิ้นก็พอไปขี่เป็ดเลยพี่น้อย
บอกมาเลย
พอ ยางออกกำลังกายนะแต่ว่าบ่ให้แกว่งแขนแห้งมันทันได้เบิด
บอกมาแล้วอ่ะ มา
เด้อเจ้าบัว
ขึ้นมา บอกเลย
ยามเช้านี่ออกกำลังกาย
อืมทางนี้เราอะนะ
ตากหมอก
แต่ว่าแต่ว่าบ่ให้แกว่งแขนแห้งเลย
คอย่างเนาะ
เออเฮายางออกกำลังกาย
ตากหมอก
นี่แหละ
ตากหมอกเหยียบหญ้าเนาะ
คันบำบัดได้นะเมียนใจตีนน่ะในหัวล่ะ
อืม
เมียนใจตีนเฮาบ่ทันได้บอก
อืม
บอกว่าจักกูจักสิบอกตำแจก
มาแล้วโอ้ย
ซื้อกาแฟสดให้ตาบุญกินเราบ่เคยกินแต่เราเกิด แบบนี้
เออเรามาจะซื้อให้เรากิน
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้คาปูชิโน่หวานปกติ
รอบนี้ทำไมเร็วจังเลย
กินเขาลืม
รอบก่อนลืมใช่ไหมคะ
เลยเลย
ผู้บ่าวขายกาแฟกันแล้วเหรออะชิมเบิ่ง
แน่ ทำไมลืมคนสวยได้เนาะ
กาแฟสด
โซ่แห้งจะกินแต่กบเอ้ย
บริขายวิตามิน <laughs> ผัวเพิ่นไปขี่เป็ดพี่น้องสะสมบริยางตาไปมันเมื่อยมันไกลปุ๊ ก็เลยนางถ่าอยู่ดีมันได้กินข้าวกินน้ำจะได้กระสิเมื่ออะไรพี่น้องจะได้กระสิพี่น้องสารวัตรนี่มั้ยได้ได้กระฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อคลิปนี้กะขอบคุณเด้อสำหรับอิสระใจดีเนาะแล้วก็
จะไปไหมคะไม่ไปจะให้ไปหาเอง
หมู่เพื่อนเพิ่นแล้วก็เอื้อฮักไอฮักที่ support การเดินทางเบิ่งแยงอาหารการกินค่ะบ่มีเพิ่นซับกึ่มกับบริมาฮอตเจดีนะพี่น้องเนาะจะได้ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยร่ำรวยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขตลอดปีตลอดไป พบกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนสบาย